ใส่แต่บักนาวเบิ่ง เอา ลองเบิ่ง มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกครับ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท จนไปถึง 70 บาทนะ ใส่ลงไป นี่ต้องเทเลย ช้อนบ่มี อัตคัดแฮง จัดไป ซีฟู้ดนี่เข้ากันคักแล้วเนาะ มาครับ ได้หอยนางรม หอยใหญ่เหมือนเดิมครับผม คนมักหอย นี่ กินแล้วคึกคัก คึกคัก <laughs> นี่ครับ มา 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 มาลองเบิ่ง อันนี้เป็นชุดมานะครับนะ พริกเผา หอมเจียวนะ แล้วก็ไอ้ซีฟู้ด เขาเจ้าให้มา เอ้ย บ่แม่นให้มา เขาเจ้าซื้อเขาเจ้ามาสองชุด แล้วก็บักนาวผ่ามาเอง ของเจ้าของเอง มาลองเบิ่งครับ แล้วก็มีกระถินพร้อม มา นี่ก่อน จัดไป ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ เทียมเจียว เอ้ย หอมเจียวลงไป ช้อนบ่มีคือเก่าล่ะครับ ตามมีตามเกิด ซีฟู้ดลงไปนะ เห็นเขาเจ้าบอกว่าต้อง อยากให้มันหวานต้องยำผักกระถินก่อน ลองเบิ่ง บักนาวอีกหน่อย ไปครับ หอยก็บ่ได้ <laughs> กินฮอดเปลือก หวานครับหวาน หวานจ้วยๆ อันนี้ก็เจ้าแกะให้นะครับ เป็นหน่วยใหญ่แล้วก็เจ้าแกะให้ เอาใส่ตะบักนาวเบิ่ง เอาลองเบิ่ง มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกครับ 10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาท 50 บาท จนไปถึง 70 บาท นะ ใส่ลงไป นี่ต้องเทเลย ช้อนบ่มี อัตคัดแฮง จัดไป ซีฟู้ดนี่เข้ากันคักแล้วเนาะ มาครับมา หวานจ้วยๆ กับแกล้มคือเก่าล่ะ พริกเผา ซีฟู้ด ลืมไป ต้องราดแบบนี้ ล้นๆ ล้นๆ อันนี้สิสองโตนะครับ เขาเจ้าแกะแล้วหนีบมาใส่กันสองโต ได้การได้การ พริกเผา พริกเผาครับ บักนาว น้ำแตก เสียอย่างเดียว บ่มีกระเทียม เอา อันนี้คือมีฝาอยู่วะ ตัวกันบ้าง ใส่ไป หอมครับ หอม ล้นๆ นี่ บักนาวใส่นำแน่ ซีดสาดลงไป จัดไปครับผม เตะกับมีดนิดหน่อยแก อีกสองฝา ใส่ฝาเดียวเลยเอา มา เห็นบ่นี่ พริกเผาครับ จัดไป ส่งท้าย ส่งท้าย เผา หอมครับ <laughs> ส่งท้าย ซีฟู้ดบ่ จัดไป บาดนี่ บักนาวบ่ จัดไป เอาให้มันเบิด ก็ได้ ไป จักมื้ออื่นเช้าจักสิอาการใดเด้อ ไปครับ เจอกันคลิปหน้า